ครับพลอยขาวหรือเพทายขาวนะครับ อันนี้สีขาวใสนะครับ เม็ดนี้ก็สีกระหลัด ฟ้าๆนะครับ พลอยเพทายขาว เหมือนเพชรนะครับ เหมือนเพชรไม่ใช่โตปาสนะครับ นี่พลอย เพทายขาวผ่านเผาไฟมาแล้วผ่านไฟมาแล้วนะครับ ความแวววาวเหมือนเพชรนะครับ ให้ซูมดูใกล้ๆ ครับ ให้ดูที่วางไว้กับพื้นนะครับก็มี เป็นพลอยเพทายขาว ที่ใส ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับมีน้อย ให้ดูก้นนะครับ ก้นก็ทำเป็นใสเลยครับอันนี้โป่งใสเลยครับ ตามแวววาว ไซส์ 2.8 กับ 2.9 ครับเพทายขาวสวยเลยครับ ช่างฝีมือเต็มที่เลยครับช่างบอกเนื้อแข็ง ไม่ใช่เนื้ออ่อนครับ พลอยเพทายขาว 2.8 กับ 2.9 นะครับ 2.8 กับ 2.9 ก็อันนี้ก็ประมาณ4 กะรัต 10 สตางค์ 4 กะรัตกว่าทำจี้ก็สวยนะครับแวววาวขาว ขาวจั๊วเลยครับอันนี้ขาวบริสุทธิ์ นะครับพลอยเพทาย ขาวนะครับขาวแวววาวพออย่างนี้ ก็หายากนะครับโตปาสยังไม่ขาวแบบนี้นะครับโตปาสหรือว่าพลอยฟอส ก็ไม่ขาวแบบนี้นะครับ นี่เป็น พลอยเก่านะครับ สนใจก็โทร087-1505601 ครับ